อย่าประมาท Empath ที่มีอำนาจ ความใจดีของเรามักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นความอ่อนแอหรือความไร้เดียงสา ในขณะที่เราเป็นเครื่องจับเท็จของมนุษย์ที่ได้รับการสอบเทียบในระดับสูง และนักรบผู้กล้าหาญเพื่อความจริงและความยุติธรรม อย่าสับสนความใจดีของฉันกับความอ่อนแอ อย่าสับสนธรรมชาติที่รักของฉัน กับการไม่สามารถใช้เสียงของฉันเพื่อคนที่ต้องการความช่วยเหลือ ฉันอาจเป็นนักรบแห่งความรัก แต่ฉันเป็นนักรบ ฉันจะพูดในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อความจริงสำหรับทุกคนและทุกสิ่งที่สมควรได้รับเสียงหรือความช่วยเหลือเสมอ จิตวิญญาณนักรบของฉันจะพยายามแก้ไขความผิดเสมอ หยุดคนพาล คนแอบอ้าง คนหลอกลวง และผู้กดขี่ และยืนหยัดอย่างกระตือรือร้นกับผู้ที่พยายามเปลี่ยนแปลงโลกในนามของสันติภาพและความรัก ฉันต่อสู้เพื่อหยุดความเกลียดชัง การเหยียดเชื้อชาติ ผู้มีอำนาจในการตั้งคำถาม ขจัดความอยุติธรรม เผชิญหน้ากับการเลือกปฏิบัติ ขจัดความโหดร้ายและการกดขี่ ฉันจะซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ต่อผู้อื่น และทำทุกอย่างที่ทำได้ เพื่อทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น ฉันจะทุ่มเททั้งหมดที่มี เพื่อให้แน่ใจว่าความรักจะชนะ อย่าประเมินความหลงใหล ความอุตสาหะ ความทุ่มเท หรือความดื้อรั้นของฉันต่ำเกินไป ฉันคือนักรบ ฉันคือนักรบ ความรักคือพระเจ้าของฉัน เรารวมกันด้วยความรัก เท่ากับเราเข้ามาสมบูรณ์กลมกลืนกับพระเจ้า เราสร้างด้วยความนอบน้อมและความกตัญญู เครือข่ายแห่งแสงนี้เพื่อให้บริการความดีสูงสุดของทุกคนที่เกี่ยวข้อง เราสวดอ้อนวอนเพื่อการรักษาเพื่อปลุกให้ตื่นทั้งตัวเราและคนทั้งโลก เพื่อเราจะได้เรียนรู้ที่จะไว้วางใจอย่างไม่มีเงื่อนไขในพระเจ้า บำรุงและกระทำด้วยเมตตาในทั้งหมดที่เราทำ เราขอขอบคุณสำหรับคำอวยพรและความช่วยเหลือจากพระเจ้า และผู้นำทางจิตวิญญาณสูงสุดและศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ความสุขคือประสบการณ์ทางจิตวิญญาณของการเลือกที่จะใช้ชีวิตในแต่ละช่วงเวลาด้วยความรักสันติ พระคุณและความกตัญญูกตเวที